ให้รู้เลยว่านี่คือบารมีของแต่ละคนนิสัย นิสัยคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนโบราณเราบอกอะไรนะ แข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้ใช่ ถ้าหมายถึงตัวนี้ อยากให้ครูบาทุยมาแข่งกับผมนี่ไม่มีทางครับ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ ครูบาทุยท่านก็รู้ ไปบิณฑบาตกันเนี่ย เขาใส่บาตรถวายครูบาทุย สามพัน บาทเนี่ยผมแสนห้าเงี้ย เห็นไหม ทำไมถ้าพูดถึงคนรู้จักก็ไม่ต่างกันครับผมกับครูบาทุยนี่ไม่ต่างกันนะครับ ถ้าพูดถึงชื่อเสียง ครูบาทุยเหนือกว่าผมด้วยซ้ำไปเพราะเป็นพี่ใหญ่ นะ แต่พูดถึงวาสนา วาสนา ไม่ใช่เจิ้นอย่างเงี้ย ไม่ใช่เจิ้นเลี้ยงวัดนะครับตอนนี้ สังเกตคนอยู่ใกล้ไม่ใช่เจิ้นนี่ <laughs> เห็นไหม แต่ละคนนี่อยู่ใกล้ไม่ใช่เจิ้น <coughs> บริวารเขา เขามาเป็นกลุ่มของเขาบริวารเขา พวกนี้มันเคยทำร่วมกันมา เขาเป็นกลุ่มก้อนของเขา สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผล นะจากกรรมเก่า นำมาสู่กรรมใหม่ มีผลทั้งนั้นครับ <coughs> ไม่ได้เกี่ยวกับการบรรลุธรรมนะ ไม่ได้เกี่ยวไม่ใช่ว่าบรรลุธรรมแล้วถึงจะได้นะไม่เกี่ยว บางคนสังเกตดูดิ นะไม่ค่อยตกยากลำบากหรอกนะจะมีคนคอย support คอยเกื้อหนุนอยู่ตลอด นะ คนบางคนนะถ้าเป็นฆราวาสญาติโยม นะจะคนมีคนคอย support อยู่ตลอด หรือคอย เกื้อกูลกัน พวกนี้ นี่ให้รู้เลยว่า มันเป็นนิสัยเก่า สิ่งที่เราสะสมมาหลวงตาท่านใช้คำพูดว่าอะไรรู้ไหม ที่มันเอามาให้กูนะของกูทั้งนั้นแหละ พูด ถ้าจะเป็นภาษาเนี่ยพูดใหญ่มากเลยนะ พูดแบบไม่แคร์เลย ที่มันเอามาให้กูของกูทั้งนั้นนะ กูจะไปดีใจทำไม มีแต่ของกู ความหมายท่านคือว่าของที่ท่านเคยสะสมไว้ทั้งนั้นแหละ มันเกิดจาก สิ่งที่เราทำไว้ นิสัย นิสัยแต่ละคนเนี่ยนำมาสู่ ปัจจุบันนี่แหละ พูดถึงพุทธกาลยกตัวอย่างพุทธกาล กลุ่มพระสารีบุตร คนที่มีนิสัยคล้ายพระสารีบุตรจะไหลไปรวมกับพระสารีบุตร กลุ่ม พระโมคคัลลานะ จะไหลไป ผมเห็นวัดเราเป็นอย่างนั้นนะครับ นะ พระโมคคัลลานะนี่ เพียรเพ่งอยู่ในฌาน คือท่านชอบทำสมาธิ นะชอบฝึกฌาน พวกกลุ่มนี้ก็จะไหลไปรวมกันเลย กลุ่มพระสารีบุตร เป็นผู้ที่ เฟ้นธรรมอยู่ตลอด จะไล่ไปหากัน กลุ่มพระอานนท์นี่ก็จะเป็นผู้ ท่องจำ นะเป็นคลังสมอง นะกลุ่มพระอานนท์ พวกที่จำเก่งๆก็จะไล่ไปหาพระอานนท์ กลุ่มพวกพระวินัย นะ เป็นพระวินัยธรก็จะไล่ไปหากันในกลุ่มพระวินัยธร สมัยพุทธกาลก็เป็นอย่างนั้นนะ นะ กลุ่มพระเทวทัตก็จะไล่ไปหากลุ่มพระเทวทัตเหมือนกัน กลุ่มใครกลุ่มมัน นะ แต่ถ้าเรามาแกะดูสังเกตดูว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยกลุ่มพระสารีบุตรกลุ่มพระโมคคัลลานะ นะ กลุ่มพระ พระอัญญาโกณฑัญญะพระโกณฑัญญะ ชอบเข้าป่าเข้าเขาก็จะเข้าป่าเข้าเขา ต่างคนต่างมีวิถี นิสัยต่างกันแต่เขาไม่เคยขัดแย้งกัน ไม่ได้สำคัญว่าของตัวเองถูก ของคนอื่นผิด มันต่างกันตรงนี้ สมัยพุทธกาลกับสมัยเรา สมัยเราก็แบ่งกลุ่มเหมือนกัน แต่ว่าต่างกันตรงที่ว่า ใจยังไม่เป็นกลาง เราแบ่งกลุ่มแล้วก็แบ่งใจด้วย สมัยพุทธกาลแบ่งกลุ่มไม่แบ่งใจ ถูกเฟ้นด้วยนิสัยเท่านั้นเอง แต่ใจเดียวกัน คือไม่ส่งใจออกนอก ไม่ได้สำคัญว่าของตัวเองถูกต้อง ไม่ได้สำคัญเลย การปฏิบัติของเราถูกต้อง ของคนอื่นผิด เมื่อใดก็ตามหากเราเข้าใจว่าเราถูกนั้นเราผิด เมื่อใดก็ตามหากเราเข้าใจว่าเราผิด เราก็ผิด ผมได้ยินมาเยอะแล้วนะ ยึดมั่นในหลักการในหนทางตนเองจนกล่าว ทำลายหลักการคนอื่น อันนี้ไม่เรียกว่าธรรมะ ไม่ได้เรียกว่าธรรมะเลย ใช้ไม่ได้ หากจะพูดโดยหลักธรรมแล้ว มันพูดลงที่จิต ไม่ได้พูดลงกระบวนการ พูดนอกเหนือจากจิตนั้นไม่ใช่ธรรม หากจะพูดโดยหลักธรรมแล้ว ต้องพูดลงที่จิต จิตในที่นี้ก็เป็นสภาวะปัจจตังของตนเองเท่านั้น ไม่ใช่ไปจิตคนอื่น ไม่ใช่ว่าไปเห็นจิตคนนั้นดำจิตคนนี้ขาว นะเห็นจิตคนนั้นโกรธจิตคนนี้ไม่ สุทั้งหมดที่ท่านรู้นั้น เป็นการรู้ไม่จริงทั้งนั้น เขาเรียกว่าไม่รู้แจ้ง รู้ด้วยการปรุงแต่งเข้าใจเอาเองว่าเป็นเช่นนั้น สิ่งที่ท่านรู้แจ้ง จะเกิดภายในสภาวะจิตภายในตนเท่านั้น เราพูดโดยหลักธรรมจริงๆแล้ว โดยเนื้อหลักธรรมที่แท้จริง พูดลงในจิตเท่านั้น พูดอย่างอื่นไม่ได้ พูดนอกเหนือจิตไม่ใช่ธรรม เป็นธรรมของโลก ไม่ใช่ชั้นไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมชั้นโลกุตระ เป็นธรรมโลกียะ ธรรมของโลก ถ้าพูดนอกเหนือสิ่งสิ่งนี้ นอกเหนือ สภาวะแห่งจิตนี้ หรือพูดง่ายๆถ้าพูดนอกเหนือเรื่องของตนเองไป นอกเหนือความรู้สึกนึกคิดภายในใจ เป็นธรรมขั้นโลกียะทั้งนั้นเป็นธรรมของโลก ส่วนธรรมขั้นโลกุตระ ต้องเฟ้นหาอยู่ภายในจิตนี่ เมื่อท่านกลับมองเข้ามาภายใน นะมองเข้ามาในใจ นั่นแหละ นะ เป็นการเฟ้นธรรมขั้นโลกียะขั้นโลกุตระไม่ใช่โลกียะ พูดนอกเหนือจากนี้ไม่ใช่ธรรม ได้แต่คาดคะเนเอา พูดถึงหลักหลักธรรม เห็นไหมกว่าเราจะก้าวข้าม นะกว่าเราจะก้าว จนเข้ามาถึงข้างในนี่โอ้ยมันแสนลำบาก นะ ยาก นะ ผมถึงบอกว่าคนอื่นน่ะทำให้เราโกรธ ทำให้เราไม่พอใจ แต่ไม่ใช่เขาหรอก ที่สร้างความไม่พอใจขึ้นมีแต่เรา นะ ผู้ที่เห็นอารมณ์ เห็นความไม่พอใจเห็นความทุกข์ภายในใจ นั่นเรียกว่าพระอริยะ เห็นชนิดนี้มันจะเห็นประกอบไปด้วยปัญญา นะ ปัญญาในที่นี้คือจะปล่อยวางอารมณ์ได้เร็ว ไม่ต้องมีเหตุผลครับสลัดอารมณ์นั้นทิ้งได้อย่างรวดเร็วนั่นแหละคือเรียกว่าผู้มีปัญญา ไม่ต้องมีภาษาอธิบาย นะก็จะมากล่าวอธิบายปัญญาของจิตชนิดนี้ไม่ได้ครับ อธิบายไม่ได้ ประหนึ่งว่า มือนี้แตะต้องสัมผัสความร้อน นะ มันรู้ชัดเลยว่า ความร้อนเผาไหม้มันสลัดทิ้งโดยไม่มีเหตุผล ท่านเคยถามหาเหตุผลไหมเวลาท่านจับก้อนไฟ ก้อนถ่านไฟ ทำไมสลัดทิ้งเลย นะไม่เคยถามหาเหตุผลไม่เคยให้ก้อนไฟนั้นแช่อยู่นาน สลัดทิ้งโดยธรรมชาติ นะผมยกตัวอย่างให้ฟังจิตที่มีปัญญาก็เหมือนกัน ไม่ต้องมีเหตุผล การปล่อยวางอารมณ์ต่างๆความรู้สึกนึกคิดต่างๆได้อย่างรวดเร็ว นั่นเรียกว่าปัญญา ปัญญาขั้นนี้เป็นปัญญาขั้นโลกุตตระ นะเป็นปัญญาเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน เป็นปัญญาของจิต อย่างแท้จริง ไม่มีภาษาใดกล่าวอ้าง อธิบายสิ่งนี้ไม่ได้ ไม่มีภาษาจะมาอธิบายปัญญาชนิดนี้เพราะมันอยู่ นอกเหนือสัญญา มันอยู่นอกเหนือความจำ จะเอาธรรมของโลกมาอธิบายธรรมขั้นนี้ไม่ได้ นะ ไม่ต้องเอาเหตุผลใดมาอธิบายกล่าวอ้างสิ่งเหล่านี้เลย เป็นปัญญา นะ เป็นปัญญาที่จะถอดถอน นะความยึดมั่นถือมั่นได้ นะ เห็นไหม